88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นรอก SHIMANO CALCUTTA 50 XT นะครับ CALCUTTA 50 XT นะครับ มีกล่องมาให้ด้วยนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว ดาแกรมก็ไม่มีนะฮะหายไปหมดแล้ว นะเหลือแต่กล่องเพียวๆเลยนะครับ อัตราทดก็5 ต่อ 1 นะครับกำลังเบรกก็ 3.5 กิโลนะครับ ความจุสายก็ 100 ถึง 150 เมตรนะครับผม 100 ถึง 150 เมตรนะครับ ดูหน้าตาของตัวรอกกันนะครับ เป็นเบอร์เล็กนะครับ เล็กสุดนะครับ เป็นรอกตีเหยื่อปลอมนะครับผมนะ ไปเล่นพวกแนว stream ได้กระสูบได้นะครับ กระพงช่อนได้หมดเลยนะครับ Made in Japan นะฮะ Made in Japan ฝาข้างยังสวยนะ สภาพโดยรวมแล้วสวยนะครับตัวนี้ เห็นไหมฮะ สภาพสวยมาก รอกหมุนลื่นนะครับ ไม่ขึ้นมือ หมุนลื่นไม่ขึ้นมือพร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เบรกก็โอเคนะ แน่นๆเนียนๆนะครับผม ริ้วรอยก็จะมีพวกด้านบนเนี่ยทั่วไปนะครับ ของตามภาษารอกมือสองนะครับ พวกนี้ด้านบนพวกนี้ นะฮะ นะครับ ถ้าหาอยู่นะ ก็ตัวนี้แจ่มเลยนะครับ เดี๋ยวถอดด้านในให้ดูด้วย ถอดง่ายมากนะครับ ถอดปรับหน่วงนะครับ ง่ายมากๆเลย 2 ตัว นะครับ แบบนี้ ระบบหน่วงของเขาก็จะเป็นเม็ดลานะครับ นี่ ลูกปืนเอี่ยมนะครับ คมนะครับ ไม่มีสนิม ระบบหน่วงก็จะเป็นเม็ดลานะฮะก็เอาไว้ตั้งปรับนะฮะ นะครับหลายคนก็ถามว่าจะปรับคลิกไหนคลิกไหนดีนะครับ ก็เริ่มต้นนะฮะเอาเข้าในให้สุดก่อนเลย เข้าในทุกวงเลยนะครับ แล้วก็ลองตั้งไปทีละอันทีละอันนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ หรือจะสลับก็ได้ บางคนก็สลับนะฮะ ขึ้นอันลงอันขึ้นอันลงอันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ตั้งเล่นไปนะครับ จนกว่าจะเข้ามือเรานะ แล้วก็ประกอบกลับก็ง่ายมากเห็นไหมครับ ใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ให้ตรงก่อนจะบิดน็อตนะครับ หลายคนนะครับชอบลืมเอาตัวนี้ขึ้นนะฮะ เวลาจะใส่ต้องยกขึ้นด้วยนะ ไม่งั้นมันจะตกลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลย แล้วก็บิดน็อตให้แน่น เอาแค่ตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ไม่ต้องหาประแจมาอัดมันเข้าไปอีกนะฮะ เอาแค่ตึงมือพอนะครับ รุ่นนี้เขาทำไว้ดีอยู่แล้วนะครับ มันกันคายอยู่แล้วเห็นไหมฮะ รอกสวยนะครับ พร้อมใช้งานครับผม